ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้ มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ปัญหาที่ว่าไม่ได้นะครับ ที่ว่าเหี่ยวนะครับ ก็เพราะว่าดินนะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ดินที่ว่าเราจะต้องปักหลักปักคุณนะครับ มันร่วนนะครับ มันเป็นดินใหม่นะครับ หลักปักไปมันถอนครับ อย่างนกมันเดิน มันก็ไม่ทันได้ลูดนะครับ มันก็จะถอนไปตามนกนะครับเราก็จะมารับนกนะครับ มาพอดีนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ ชวนชมจะเอาเข้ากรงผสมแล้วนะครับ เข้ากรงผสมกับลูกเจ้ากะทินะบวกกับสายย่อบวกกับแรปเตอร์อาจารย์เล็กนะครับ บอกไม่ถูกเข้าใจยากเนาะอธิบายยากเพราะว่ามันไขว้สายกันหลายสายนะครับ สายพวกนี้นี่ชัดเจนนะครับ ชัดเจนการเล่นนกใน Facebook ของอาจารย์โน่และของอาจารย์เล็กนี่ส่วนมากนี่จะเป็นคลิปเต็มเลยนะครับ คลิปเต็มไม่ตัดต่อเลยนะครับใน Facebook นะครับ แต่ใน YouTube เนี่ยผมตัดแน่นอนนะครับเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับเพื่อความสนุกสนานในการชมนะครับ แต่ที่แน่ๆนี่มาดูใน Facebook ดีกว่านะครับ ของใครดีไม่ดีไม่ตัดต่อนะครับ ตั้งแต่ปล่อยหางจนได้เฉลยนะครับ ชวนชมน่าจะอยู่ในกรงผสมยาวเลยนะครับ ก็จะเล่นแต่เจ้ากาโตะตัวเดียวแล้วครับ ตอนนี้ ไม่มีนกเล่นแล้วนะครับ ตัวนี้นกฝึกก็ไม่มีครับ ลูกนกก็ไม่มีนะครับ หมดนะครับ ผลิตไม่ทันนะครับ ตามสายตามสายครับครับก็ฝากอาจารย์ทุกท่านติดตามด้วยนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ เจ้าชวนชมบวกเจ้ากะทิแรปเตอร์สายย่อดูจะเป็นแบบไหนถ้าผมพูดชื่อผิดชื่อถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ อาจารย์โน่อาจารย์เล็กนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ว่าติดตามผมมาโดยตลอดนะครับ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่นะครับ ก็จะพัฒนาสายดีๆ ให้พี่ๆนะๆน้องๆได้ชมได้ดูได้เล่นได้แบ่งปันอะไรกันไปนะครับก็จะทำพัฒนาสายดีๆนะครับ สายดังไม่ดีมีเยอะแยะนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ ครับหมายแรกนะครับเสียดายนะครับ น่าเสียดายครับ นี่ครับยังโยนอยู่นะครับ ยังไม่ยอมนะครับ โน่นนี่ครับ นี่อีกนะครับ โอ้เยอะไปหมดนะครับแถวนี้ นี่ครับยังโยนอยู่เนี่ยครับ ปัญหาที่ว่าไม่ได้นะครับที่ว่าแห้วนะครับก็เพราะว่า ดินนะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ดินสังเกตหลักของผมเมื่อกี้ หลักนกนะครับผมปักยุบ ดันลงไปในดินนะครับมิดดินจมดินนะครับไปประมาณเป็นนิ้ว2นิ้วนั่นแหละครับงั้นตอนบินตอนมันโผล่มัน จะถอนออกนะครับ มันร่วนนะครับมันเป็นดินใหม่นะครับดินร่วนหลักปักไปมันถอนครับ มันถอนมันไม่ติดกับพื้นนะครับ นกเดินชนมันหลุดไปเลยนะครับอย่างนกมันเดินเข้าห่วงก็จริงนะครับแต่มันก็ไม่ทันได้ลูดนะครับหลักมันก็จะถอนไปตามนกนะครับแต่ถ้าเป็นดินแน่นนะครับดินแน่น นกมันเดินชนใช่ไหมครับนกมันเดินห่วงมันจะลูดนะครับเพราะว่าหลักมันอยู่ที่เดิมนะครับ ห่วงมันจะลูดไปนะครับ นี่ครับ หลักมันสมมุติหลักมันอยู่ตรงนี้นะครับ ห่วงมันเข้าห่วงห่วงมันจะลูดไปเลยนะครับ หลักมันจะอยู่ที่เดิม แต่เนี่ย นกมันเดินเข้าห่วงก็จริงนะครับเดินหลักมันก็จะไปด้วยอย่างนี้ครับ เปอร์เซ็นต์การได้ตัวมันก็จะมีน้อยนะครับก็ ถือว่า แห้วนะครับหมายนี้แห้ว แต่นกเยอะนะครับเดี๋ยวจะมาตามเก็บใหม่นะครับคราวนี้เดี๋ยวจะใส่ นู่นนะครับข้างล่างนู่นนะครับแน่นแน่นอนครับ ไม่มีถอนตามนกแน่นอนครับ หลักไม่มีถอนตามนกแน่นอนนะครับที่จริงที่มันก็มีใส่เยอะแยะนะครับไม่ใส่นะครับเห็นที่มันเป็นเนินสูงๆแบบนี้ก็เลยใส่เนินนี่นะครับ นี่ครับ เนินมันสูงครับ ก็เลยใส่กับเนินที่จริงใส่ต่ำๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็กะว่าจะเอาชัวร์ครับใส่ที่เนินที่ไหนได้ดินร่วน ดูครับสังเกต ร่วนซุย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปหมายต่อไปครับดูว่าจะได้หรือไม่ครับ รอลุ้นรอชมกันต่อไปนะครับ หมายที่สองครับ หน้าโรงงานไม้เขาเลยนะครับก็ เสียงก็อาจจะมีเสียงรบกวนมากครับหมายนี้ ก็เห็นนกมันเยอะรอลุ้นรอชมครับ นกกระปูดก็มีครับนกกระปูดแถวบ้านผม สมบูรณ์ครับสมบูรณ์มันไม่มายุ่งกับนกเขาหรอกครับไอ้นกจำพวกนี้นกขี้เกียจครับ เจอบินหนีแป๊บเดียวมันก็ ไม่ไล่แล้วนะครับ รอลุ้นรอชมเนาะ ตรงไหนดีนี่ ที่โล่งๆเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวหา โม่งหาไม้ก่อนเนาะโอเคครับไม้ที่สอง ไร้เสียงรบกวน ครับหมายสองนี้ ไม่รอดครับไม่รอด ลงข้างหลังอีกหนึ่งตัวนะครับไม่รอแล้ว กะว่าจะรอเดี๋ยว จะนานครับ บินไปนู่นแล้วครับ ไม่รอดเสียงดีๆนะฮะแถวนี้ นี่แหละครับดินแน่นกับดินร่วนแตกต่างกันแบบนี้แล้วครับ นกเข้าหา ห่วงมันจะลูดนะครับ หลักเพราะว่าหลักมันอยู่กับที่นะครับ เมื่อกี้ หลัก กับดินมันร่วน ดินมันร่วนหลักมันถอนออก ไปตามห่วงที่ว่าลูดนะครับ นี่ครับ เฉลยตัวนี้ก็เป็นเฉลยรหัส385นะครับ385ของเจ้ากาโตะนะครับเฉลยรหัสนะครับไม่ใช่ว่าเจ้ากาโตะได้385ตัวไม่ใช่นะครับ เป็นเฉลยของเจ้ากาโตะนะครับ เดี๋ยวมาให้ชมนะครับ ว่าติดตรงไหนครับคุณของช่างโก้นะครับ เริ่มร้อนแล้วนะครับ นี่ครับคุณของช่างโก้นะครับ ทำพิษอีกละ นี่ครับคุณของช่างโก้นะครับ กว่าจะโฟกัสได้ครับกล้อง สวยงามครับติดนิ้ว นี่ครับ ปลายนิ้วนะครับ มาตรฐาน เหมือนเดิม คุณช่างโก้ เมื่อกี้ แห้ว รอบนี้นิ้ว นะครับประมาณนี้เนาะ ปลายนิ้วนิดเดียวครับคุณช่างโก้ ปลายนิ้วนิดเดียวครับคุณช่างโก้ นี่ เจ้ากาโตะนะครับ ร้อนครับเดี๋ยวจะไปหมายต่อไปได้หรือไม่ครับ ถึงแดดแล้วครับ ร้อนครับเดี๋ยวเจ้ากาโตะจะไปหมายต่อไปได้หรือไม่ครับก็ต้องดูอากาศดูอาการ เนาะว่าเป็นประมาณไหน เอา หลักหลกไม่หมดนะครับดึงไม่หมดนะครับ กำลังดี มาทานครับเจ้ากาโตะแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว นอนนายจะนอนผึ่งแดดไปสักช่วงนึง นะครับผมไปรออยู่ตรงนั้นครับถนนนู้นนะครับ มีเสียงรบกวนครับนี่ครับ เป็นโรงงานไม้เขานะครับจังหวัดแพร่โรงงานไม้เยอะ เนาะโอเคเนาะเดี๋ยวเราลุ้นเราชมหมายต่อไป ว่าจะได้ตัวอีกหรือไม่หรือว่าจะพอแค่นี้ เจ้ากาโตะนะครับจัดเฉลยรหัส385ครับโอเคนะครับร้อนละ ครับตอนนี้เราก็จะมา รับนกนะครับ มารอรับนกนะครับ ก็เป็น ว่าที่เจ้าสาวของชวนชมนะครับ เมียชวนชมนะครับ นี่ครับ ได้เฉลยมาเมื่อกี้แล้วก็โทรมาพอดีครับก็ มารอรับเลยนะครับ มาพอดีนะครับ มาพอดีนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ นี่ครับ ว่าที่ เมียครับเมียของ ชวนชมนะครับชวนชมจะเอาเข้ากรง ผสมแล้วนะครับเข้ากรงผสมกับเจ้ากะทินะครับ เป็นลูกเจ้ากะทินะครับลูกเจ้ากะทิบวกสายย่อนะครับสายย่อบวกกับแรปเตอร์ของอาจารย์เล็กนะครับมันไขว้สายกันหลายสายนะครับใครที่ว่าติดตาม อาจารย์เฉลิมพงษ์ใน Facebook ก็จะรู้นะครับ สายพวกนี้นี่ ชัดเจนนะครับชัดเจน การเล่นนกใน Facebook นี่แก ของอาจารย์โน่และของอาจารย์เล็กนี่ส่วนมากนี่จะเป็นคลิปเต็มเลยนะครับคลิปเต็มไม่ตัดต่อเลยนะครับใน Facebook นะครับแต่ใน YouTube เนี่ยผมตัดแน่นอนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับ ก็ความสนุกสนานในการชมนะครับแต่ ที่แน่ๆนี่มาดูใน Facebook ดีกว่านะครับของใครดีไม่ดีไม่ตัดต่อนะครับตั้งแต่ปล่อยหางจนได้เฉลยนะครับของอาจารย์โน่ซุ้มหนุ่มลงสีนะครับ Facebook ของแกนะครับแล้วก็ของอาจารย์เล็กนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ สายย่อแรปเตอร์นะครับสายย่อบวกแรปเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นตัวเมียมานะครับ เป็นตัวเมียมาแล้วก็มาอยู่กับ ซุ้มหนุ่มลงสี ซุ้มหนุ่มลงสีนี่ก็เอา กะทินะครับใส่ แม่สายย่อแรปเตอร์เนี่ยนะครับก็มาเป็น นี่ครับเป็นเจ้ากะทินะครับเป็นเจ้ากะทิ บวกสายย่อแรปเตอร์อีกทีนะครับ <laughs> งงไหมครับ ทุกท่านงงผมก็งง <laughs> อธิบายไปด้วยงงไปด้วยครับ เป็นเมียของชวนชมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะจับคู่กับชวนชม ชวนชมน่าจะอยู่ในกรงผสมยาวเลยนะครับ ก็จะเล่นแต่เจ้ากาโตะตัวเดียวแล้วครับ ตอนนี้ ไม่มีนกเล่นแล้วนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ไม่มีนกเล่นแล้วครับ นกฝึกก็ไม่มีครับ ลูกนกก็ไม่มีนะครับ <laughs> หมดนะครับ หมดผลิตไม่ทันนะครับ ตามสายตามสายครับ ครับก็ฝากอาจารย์ทุกท่านติดตามด้วยนะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านติดตามด้วยครับ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ เจ้าชวนชมบวกเจ้ากะทิแรปเตอร์สายย่อ เอา ดูจะเป็นแบบไหนเนาะถ้าผมพูดชื่อผิดชื่อถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ท่านอาจารย์ ทั้งสองท่านนะครับ อาจารย์โนอาจารย์เล็กนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ว่าติดตามผมมาโดยตลอดนะครับ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่นะครับ ก็จะพัฒนาสายดีๆ ให้พี่ๆนะๆน้องๆ ได้ชมได้ดูได้เล่นได้ แบ่งปันอะไรกันไปนะครับ ก็จะทำพัฒนาสายดีๆนะครับ สายดังไม่ดีมีเยอะแยะนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ